น,น,นั่งภาวนานั่งภาวนาเน่ให้นึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องนั่งภาวนาให้ได้มากที่สุดเพื่อจิตใจจะได้สงบประงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาใจตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนา เรียกว่าได้บุญตลอดเวลาใจฟุ้งซ่านลำคาญนั้นใจคิดออกไปภายนอกส่วนมากมักจะได้บาปบาปนั้นเป็นตัวอย่างไรคือว่าจิตมันไม่อยู่ในกรรม,มฐานมันเป็นบาป ห้าเจดโยในกรรมฐานพิจารณาโยในผมบนศรีรษะของตนให้รู้ว่าผมนี่คนหลงคนผ่านคนไม่รู้ก็ว่าเป็นของสวยของงาม พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเห็นว่าเป็นสิ่งปฏิโกรโสโครกไหลออกมาจากน้ำเลือดน้ำเหลืองภายในหนังศีรษะนั่นแหละแล้วเมื่อยังเด็กก็สีดำ เมื่อแก่ก็สีขาวนั่นก็เป็นของน่าเกลียดอันหนึ่งซึ่งผมทั้งหลายนั้นการเหม็นสาบเหม็นขาวของผมนี่ก็มากมายถ้าเราไม่คิดไม่อ่านก็มักจะเห็นว่าผมสวยผมงามความจริงไม่มีสวยงาม เมื่อร่างกายของคนเราที่มีปริมนทนหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดลอกห,อห่อหุ้มไว้ซึ่งสิ่งปฏิกูลโสโครกต่างๆถ้าไม่มีหนังห่อหุอ้มชีวิตมนุษย์ก็เป็นอยู่ไม่ได้เลือดไหลออกหมดก็ตาย แล้วหนังนี้มันก็ล่อเลี่ยงให้ผมให้ขนไหลออกมาให้เราดูว่าธาแท้มันไม่สวยของสวยของงามเป็นปฏิกูลหน้าเกลียดหน้าหนายใครจะดัดแปลงแก้ไขอย่างไรก็ช่างเถอะมันก็อยู่ในขั้นปฏิกูลโสโครกอยู่นั่นแหละ ถ้าลองบุคคลผู้นั้นตายลงไปผมเน่ก็จะแสดงปฏิกิริยาออกมาทีเดียวว่าเมื่อร่างกายตายเมือ่อใดเวลาใดผมก็จะต้องเพิ่มความสกรปรกเหม็นสาบเหม็นคาเข้าไปอีกแม้เวลาเขาจัดศพ เอาดอกไม้ของหอมไปประดับประดาเสียสวยสดงดงามธาตแท้ในภายในหีบห่อหรือในโลกนั้นเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆถ้าสมณะนักบวชเรายังไม่ได้ไปพบ ด้วยตนเองที่ว่าศพหลายหลายวันสี่วันห้าวันจึงได้เผานั้นก็ไม่รู้สึกยังไงแต่ผู้ที่ได้ไปพบปะศบแบบนั้นพอเปิดฝาหีบเท่านั้นแหละ น้ำมันจะครึ่งลงเต็มไปหมดมแมลงวันไม่รู้มันมาจากไหนใครก็ไม่ได้ไปเชื่อเชิญมันมาเพราะเหตุใดก็เพราะว่าร่างกายมานุษย์คนเหล่านี้เป็นปฏิกูลโสโครบแมงวันนั่นมันชอบของเน่าของเหม็น ไม่ชอบของหนอ่อของหอมของเหม็นเท่าไรก็สอบบินมาเต็มมละสบงจีวรพระเนนไปทักบังสกุลมันก็มาจับเต็มไปหมดแล้วถ้าศบขนาดนั้นกลับมาถึงวัดแล้วจะต้องได้ทักผ้าจีวรใหม่ มันเหมอนเป็นศพผีตายอยู่ในผ้าจีวรมันโดดเข้าไว้แล้วจะโมกคนเรามันก็โสดเอาลมหายใจถ้าไปปิดจะโมกไว้มันก็จะตายเป็นผีที่สองจำเป็นต้องดมอยู่นั้นแหละกว่าจะมาติกาบังสกุลแล้วดมซากศพเฉยจน ไม่รู้ว่ากี่กี่ลมหายใจหลวงปู่ตื้อท่านฉลาดท่านไม่ไปกินไม่ไปกินข้าวไม่ไปสัรเข้าในพวกที่ไม่เรียบร้อยทำให้กลิ่นเหม็นท่านไม่ไปหลวงปู่ตือ้อท่านกำหนดกรรมฐานโ้ว่าผีตายไม่ใช่ของสวยงาม ไม่ใส่ของหอมเป็นของเหม็นแต่มนให้ทันไปกินเข้าเวลาศพอยู่บ้านท่านไม่ไปนั่นก็เคยแสดงว่าร่างกายมนุษย์คนเหล่าในปฏิกูลบางคราวก็เห็นว่าเขาทิ้งไว้ ไม่ที่เขาทำโลงใส่ศพไว้เป็นจำนวนปีๆเวลาเขามาเผาผีเขาก็เอาศพไปแล้วไอ้โลงนี่เขาก็ไม่เกี่ยวทิ้งไว้เลยไปเอามาทำเตียงที่แรกว่าเอ๊มันถ้าจะดีมาทำเตียงนอนดีกว่าทตนี้เอามาทำขา้าวเป็นมนุษย์ที่มันเหม็นเน่าซึมอยู่ในเตียงในไม้ ไปนั่งเมื่อใดก็ได้กลิ่นเหม็นไปนอนเมื่อใดก็ได้กลิ่นเหม็นดมซากศพผีอยู่นี่แหละคือว่าร่างกายมานุษย์คนเรานะ่ะไม่ใช่ของหอมของเหม็นถ้าใครไม่ไม่เคยได้นอนเตียงผีตายแล้วก็ไม่รู้หลวงปู่ได้ไปนอนแล้วได้เอามาทำเตียงนอน ปงกรรมาฐานดีเหมือนกันเพราะว่าไปนั่งมันจะมีกลิ่นเหม็นขึ้นมาเป็นคาวเป็นคาวนอนมันก็มีกลิ่นเหม็นขึ้นมาเป็นคาวเป็นคาวอันกลิ่นเหม็นอโุภะน้ำหนองน้ำเลือดคนเรามันเน่าเหม็นนันมันไม่เหมือนไม่เหมือนเนื้อสัตว์เนื้ออย่างอื่น มันเหม็นแบบไม่ชอบด้วยมันคือร่างกายมานันษย์คนเรามันก็ดูจะชอบกันมันโดดกันได้โดดเอากินเหม็นเข้ามาอยู่ในคนที่ไม่เหม็นเหม็นเป็นนำกันอีกฉองนั้นร่างกายนี้พระพุทธองค์ท่านจึงสอนว่าให้กำหนดเป็นอสุภกรรมฐาน อย่าไปเห็นว่าสวยว่างามเหมือนชาวบ้านเป็นของเปื่อยเน่าพุพังตั้งแต่ยังไม่ตายก่อนจะไปถึงวันตายนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยบางคนก็เป็นโรกเปือ่อยตามร่างกายเป็นหิดเป็นกราบเป็นเกลื่อน กว่าจะไปถึงวันตายก็เรียกว่าปฏิกูลอยู่แลย้ยพอตายเข้าไปเน่าเลยไปไปตัวกันไปตามกันหมดให้เอามาคิดมาอ่านให้มันดีสิ่งปฏิกูลเหล่านี้แหละถ้าหากว่าเอามาคิดมาอ่านมาภาวนาอาจจะเกิด พระกรรมฐานขึ้นมาพระสมัยขั้งพุทธกาลเคอท่านไปได้ได้ได้กรรมฐานมาหลายพบหลายชาติแล้วสมัยนั้นเวลาเพื่อนตายไปเผา เผาแบบโบราณไม่ใช่เผาแบบเตาสมัยนี้ในบ้านในเมืองทีนี้ไฟมันไม่เข้าไหม้เข้าก็ยังเหลือแต่ท้องน้ำมันไปรวมที่ท้องอะไรอยู่ที่ท้องก็ไม่รู้เขาก็เลยเอาไม้เขียไม้หยังถ่านไฟเมันนั้นแหละ แล้วเอาไม้ไปแทงทองมันน้ำมันก็แตกปุะออกมารอยพระองค์นั้นแต่ชาติก่อนก็ได้กรรมฐานนีเ่เราว่าคนสวยคนงามมันไม่สวยงามดูเนี่ยมันน้ำเน่าออกมาเนี่ยมันละเกิดเกิดกรรมฐานขึ้นมาได้อสุภกรรมฐาน ตั้งแต่นั่นมาเห็นคนก็เห็นอสุภะกรรมฐานไปด้วยตัวเองก็เป็นพระกรรมฐานเหมือนกันของเปื่อยของเน่าไม่น่าดูอยังนั่นก็มีอาสุภะกรรมฐานนี้อย่าว่าไม่ดีถ้าพ่อไม่เห็นก็เป็นเรื่องยุ่งยากอยู่ แต่ถ้าโูดใยนึกได้เจริญได้ว่าตัวเราก็ดีตัวคนอื่นก็ตามไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายก็กอนอสุภกรรมาฐานทั้งแทงที่เมหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดลอดทรงกินฟุงอยู่เสมอแต่คนไม่พิจารณาก็สำคัญทิด คิดว่าเป็นของเด็บของดีอันนั้นอสุภกรรมฐา,านก็ให้พากันเจริญคราวหนึ่งไปจำพรรษาที่จังหวัดขอนแก่นสมัยนั้นป่าช้ามันก็เรียกว่ายังไม่เป็นบ้านเป็นเมืองเหมือนสมัยนี้พอดี ฟ้าฝนชนนาธาตกลงมาใหม่คนในตลาดก็ไปอาบน้ำตามท่อหลังคาไหลลงมาเกิดฟ้าผ่าเปี้ยงลงมาเลยโผคนตายตั้งสองสามคนเขาก็เลยเอามาฝังไว้ป่าช้า แบบกระทันหันทีนี้อาจารย์ของหลวงปู่นี่เรียกว่าท่านอาจารย์สิงขันตยาคโมพอได้สามสี่วันน่ะอาจารย์ก็ไปคิดยังไงก็ไม่รู้เอาพระเนนไปคดขึ้นคดขึ้นมาเผาไฟ ถ้าจะได้บุญพ่องบุญว่ากันได,ได้ได้อสุภกรรมฐานโคดขึ้นมาแล้วก็มาใส่กองไฟเขียวตื้อไปหมดมันยังบททันเปื่อยสองสามวันยังไม่เปอยกำลังเน่าแต่ยังไม่ได้แตกหนังยังเหนียวอยู่เขียวเหมือนเทาเนี่ยแหละมันเน่าเนาะ เม้นก็บอต้องบอกแล้วเต็มจมูกทุกองแล้วได้อสุพะเดม๋าวมถ้าได้มาสักศพหนึ่งมาเผาที่ทำพระปองเนียน้อยนี่เท่าเดี๋ยวผ้ามัดจมูกแล้วกลัวเนา่านันละคือว่าร่างกายเนี่ยมันบางคราวบางสมัยมันก็จำเป็นต้องดม ต้องทำครูบาอาจารย์พันธรรมเราจะไปหลบทั้งอื่นก็นไม่ได้ก็ต้องดมเน่าไปตัวกันนี่แหละอสุภะกรรมฐา,านให้ปรกัน,นึกเจริญอย่าไปเห็นว่าโลกไม่ว่าโลกหญิงโลูกชายให้เข้าใจว่าอันเดียวกันในตัวคนเหล่านี้จะเป็น ร่างกายสังขารขึ้นมาเป็นชายก็าตามเป็นหญิงก็ตามในธาตุที่มาผสมกันเข้าเป็นหญิงเป็นชายเป็นเราเป็นของของเรานี่มันเกิดทั้งพ่อทั้งแม่อยู่ในตัวของเราเนี่ยแหละอยู่ในก้อนอสุภกรรมฐานนี่แหละไม่เมใครสวยใครงามกว่ากัน สมมติลอกว่าสวยว่างามสมมุติธรรมันไม่มีสวยงามอาสุพังมะะนัะทั้งนั้นแหละถึงมันจะยังไม่ตายยังเด็กยังนมโยก็เถอะไม่นานแล้เดี๋ยวมันก็นทยอยตายไปทีแล้วคนสองคนหมดไปสิ้นไปไม่เหลือ ลอง้ายที่สุดก็จะเห็นเป็นกองกระดูกถ้าที่ไหนเขามีคนบ้านใหญ่ๆเมืองใหญ่ๆเผาแล้วกระดูกก็เอาไปไม่หมดจะเห็นกองกระดูกอยู่ในฐานไฟ,ไฟนั่นแหละขาวโพลนอยู่เป็นผู้ดองข้อหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า สสสนิกรังขะไปเยี่ยมป่าชา้าไปนอนป่าชา้าเป็นโอบายภาวนาแต่พระเนนทีตาพระขาวสมัยนี้นั่นมันมักจะไปคิดไปทางอื่นกลัวผีหลอกผีมันไม่มีมันตายที่บ้านเขาเอามาป่าช้าที่หลัง ถ้าผีมีมันก็อยู่บ้านคนละมันไม่มาป่าท้าเองได้ให้เอามาคิดมานึกให้เข้าใจว่าร่างกายมนุษย์จะเป็นคนไทยคนลาวเจ็กจีนหินหีฟฝรังมังค่าอันใดก็ตามตายแล้วมันเน่าเท่าๆกันเมื่อยังไม่ตายเนี่ยมันดิ้นลนวุ่นวาย ที่สุดจิตใจมนุษย์วุ่นวายที่สุดนะอยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมีทุกสิ่งทุกอยาก่างบางคนก็ตายเพราะความอยากตายเพราะความอยากได้อยากเป็นอยากมียังไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ตายเสียก่อนเพราะว่ามันทุกข์มันร้อนในใจ เห็นั้นผู้ภาวันนาในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะคือผู้มาบวชมาเรียนแล้วให้พากันเอาใจห่างออกจากอารมณ์ที่ว่าสวยว่างามไม่ได้ให้มาเห็นว่าเป็นก้อนอสุภกรรมาฐาน ค้ายกันก็ว่าเราเดินไปข้างทางจะเห็นเป็นกองอสุภะเขาบางคนมันไม่ไปไกลมันถ่ายไว้ข้าง,างทางนั่นะถ้าเราไปเห็นก็ว่าเป็นอสุภะคือว่าไม่งามแท้ที่จริงมันออกไปจากตัวคนเราตัวเราด้วย เมื่อทายออกไปแล้วว่าปฏิกูลมันโย่ในท้องในไส้ในตัวเราเพราะว่าเป็นของดิบของเดีอันนี้ก็คือไม่พิจารณาถ้าพิจารณาดูแล้วมันเต็มไปด้วยก้อนอสุภะร่างกายสังขารของเราไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายมันก็เท่าๆกันนั่นแหละ ต่อไปให้พากันโล้จักกำหนดอสุภกรรมฐานเห็นคนก็ให้เห็นก้อนอสุภกรรมฐานไปด้วยเห็นคนก็ให้เห็นก้อนโมดก้อนโคดในตัวไปด้วยเพราะมันเต็มอยู่ในร่างกายที่เราว่าสวยว่างามเหยดหลงที่มาสำคัญผิดว่าสวยว่างามน่ารักใกล้พอใจ อย่าไปเชื่อมันจิตนั่นมันจะเอาทุกมาให้นำความทุกความเดือดร้อนมาไม่มีที่สิน้นสุดโดสัตว์โลกทั้งหลายเรื่องกิเลสของตัวเองนั่นแหละมันเป็นทุกเป็นร้อนอนั้นจงภาวานากำหนดให้เป็นพระกรรมฐานเนนกรรมฐานแม่ขาวนางชีกรรมฐาน เป็นก้อนกรรมาฐานอสุภกรรมาฐานทางนั้นแล้วจิตใจเราก็จะสบายนั่งสบายนอนสบายบวชได้ตลอดอายุเก้าสิบเก้าปีเหมือนหลวงปู่แหวนเพราะท่านกำหนดอสุภกรรมาฐานได้ดีว่าร่างกายของเราของเขาไม่ใช่ของสวยของงาม ท่านจึงอยู่ได้จนหมดลมหายใจในผ้าเหลืองได้นั้นอสุภกรรมฐานก็อย่าไปพั้งเสลอหลงลืมไม่ได้ต้องกำหนดให้ได้ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเอวังก็มีด้วยประกาละชนี สัพเพตโยวิวัตชันตุสัพะโลกวินัศตุมาเตภวัตตวันตรายโยโสเกเทเคาโยโกภวะอภิวาธนาเริรสนิตยังวุทธาปจายโนจตาโรธรรมาวัตนันติอายุวันโนสสขังภาลัง